ในปัจจุบันนี้นิสิตของเรามีทั้งสิ้นประมาณ 600 รูปคน ที่กระจายเรียนที่วัดพิชัยญาติบ้าง แล้วก็ที่วัดมหาสวัสดิ์บ้าง เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องทำโครงการขยาย ที่ดิน และก็ขยายอาคารสถานที่ตั้งของโรงเรียนศึกษาพุทธโฆษ จึงได้ทำงบประมาณในส่วนของสถานที่ซึ่งซื้ออยู่ใกล้ๆกับวัดมหาสวัสดิ์ จำนวน 5 ไร่ด้วยกัน โดยเข้าแผนงบประมาณของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย แต่การของงบประมาณนั้นก็ต้องเป็นไปตามลำดับขั้น ปีหนึ่งเราสามารถขอได้ทีละหลังและอาจจะได้หรือไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง นอกจากนั้นผู้บริหารของเรานั้นได้พิจารณาว่า ปัจจุบันนี้พุทธศาสนานั้นจะดำรงมั่นอยู่ได้ก็ด้วยสายคัมภีร์ก็คือต้องมีหลักที่แน่นพอสมควรในการที่จะไปเผยแผ่พุทธศาสนา และอีกอย่างนึงก็คือวิปัสสนา เพราะฉะนั้นก็ได้มองที่ที่จะ ทำเรื่องคัมภีร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระสมเด็จนั้นท่านมีคัมภีร์พระพุทธศาสนาที่นิพนธ์ไว้เป็นจำนวนมาก แล้วก็หลายหลายเล่มหลายคัมภีร์ด้วยกัน มีจำนวนมาก เพราะฉะนั้นก็เลยหาสถานที่ในการเก็บคัมภีร์ ก็มีโยมพัสกุลโสภณอนันตกิจท่านได้มีบ้าน อยู่ที่ลานตากฟ้า มีสถานมีอาคารแล้วก็มีสถานที่ ก็ ยก บ้านให้ใช้สำหรับการศึกษาในระดับปริญญาเอกที่นั่น โดยสาขาบาลีพุทธศาสตร์ก็ไปอาศัยพักที่นั่นแล้วก็เรียนที่นั่น และนอกจากนั้นก็จะเป็นสถานที่เก็บคัมภีร์สืบไป ในปัจจุบันนี้ท่านก็ได้กำลังดำเนินการสร้างอาคาร จำนวนหนึ่งหลัง ที่อาคารที่บริเวณสถานที่ ลานตากฟ้าเพื่อเป็นสถานที่เก็บคัมภีร์และเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของนิสิตสืบไป เพราะว่าการปฏิบัติธรรมของเรานั้นมีเกือบทุกหลักสูตร แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการปฏิบัติธรรมนานมาก เช่น หลักสูตรประกาศนียบัตรนั้นต้องปฏิบัติธรรมเป็นระยะเวลา1 เดือน แล้วก็นอกจากนั้นก็ต้อง มีการปฏิบัติธรรม 45 วัน พร้อมทั้งการฝึกสอนอีก 45 วัน เพราะฉะนั้นต้องใช้สถานที่ แล้วก็ระดับปริญญาโทนั้นปฏิบัติธรรม 7 เดือน ระดับปริญญาเอกปฏิบัติธรรม 1 ปีด้วยกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานที่ที่จะเอานิสิตไปลงในการปฏิบัติธรรม จึงจำเป็นต้องมีการขยับขยาย เพราะฉะนั้นสถานที่ลานตากฟ้านั้นก็ถือเป็นสถานที่หนึ่ง ซึ่งจะใช้เป็นที่เก็บคัมภีร์และเป็นการศึกษา บาลีพุทธศาสตร์พร้อมทั้งเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของพระนิสิต หลังจากที่เราได้ลงราก ตอกเสาเข็มที่ลานตากฟ้าเรียบร้อยแล้ว โยมพัสกุลก็ได้ปรารภว่าที่กำแพงแสน ไม่ห่างจากสนามบินใหม่ และไม่ห่างจาก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสน เท่าไหร่มีสถานที่ที่หนึ่งที่ตำบลลางพิกุล นะซึ่งโยมนั้นได้ซื้อถวาย ไว้ในนามของพระมหาบรรจบขันธิโกซึ่งเป็นพระของวัดเจ้ามูลที่กรุงเทพมหานคร โดยมีทั้งสิ้น 40 ฝาไร่เศษนะในการนั้นท่านก็ปรารภที่จะ อยากจะให้มหาจุฬานั้นได้มาใช้สถานที่นี้เพื่อเป็นการผลิตบุคลากรด้านการเผยแผ่ ทั้งในส่วนของสามเณรส่วนของพระต่างๆแล้วก็ส่วนของ วิปัสสนากรรมฐาน ก็ได้มอบให้อาตมานั้นได้มาดูแลมาดูว่า จะสามารถปรับให้เป็นสถานที่ตามวัตถุประสงค์ได้อย่างไร โดยก็ได้มาปรึกษากับพระมหาบรรจบ ซึ่งเป็นพระที่ดูแลสถานที่นี้อยู่และปัจจุบันก็ท่านก็มีชื่อในการที่เป็นเจ้าของสถานที่นี้ มาปรึกษาท่านโดยบอกกล่าวถึงเจตนารมณ์ของผู้ที่ถวายท่านก็ยินดีมอบที่ทั้งหมด ในปัจจุบันนี้ก็คือจะมอบในวันนี้ก็คือ36 ไร่ 3 งาน ให้มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตบริษัทพุทธโคตร เพื่อในการปรับปรุงสถานที่ โดยวัตถุประสงค์หลักแรกๆก็คือต้องการที่จะ สร้างสาธารณทายาท ของพุทธศาสนานั้นปัจจุบันนี้พระภิกษุสามเณรที่มาบวชเรียนภาษาบาลีก็ตามนักธรรมก็ตามมีจำนวนลดน้อยลงเป็นไปตามลำดับ เหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าการศึกษาทางโลกนั้นได้มีแรงจูงใจมากกว่า นักธรรมและบาลี เพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้ทางคณะสงฆ์ได้มีพระราชบัญญัติ การศึกษาพระปริยัติธรรม วิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโคตก็ใช้พระราชบัญญัติปริยัติธรรมนั้นมาประยุกต์ใช้ โดยจะทำเป็นหลักสูตร Pali English Program ก็คือจะ ให้สามเณรนั้นได้ฝึกอบรมภาษาอังกฤษเรียนเป็นภาษาอังกฤษตั้งแต่ชั้นม.1 เป็นต้นไป โดยรับสมัครเด็กที่จบป.6 แล้วมาบวชเรียนนักธรรม เป็นภาคภาษาอังกฤษและภาษาไทยควบคู่กันไปเพื่อ การฝึกภาษาอังกฤษนั้นถ้าฝึกตอนอายุมากแล้วเนี่ย เสียงสำเนียงอาจจะไม่ถูกต้องหรือว่าอาจจะไม่เป็นไปตาม หลักภาษาต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าได้ฝึกตั้งแต่เป็นเด็กเป็นเยาวชนเนี่ยก็จะสามารถฝึกได้ง่ายเพราะฉะนั้นเราตระหนักตรงนั้น จึงได้ จัดตั้งโรงเรียน ขึ้นโดยใช้ชื่อว่าโรงเรียน ศากยบุตรสามเณรสีหะ Pali English Program ซึ่งโรงเรียนนี้เองก็จะรับพระภิกษุสามเณรที่จบการศึกษาระดับชั้นป.6 มาเริ่ม ฝึกอบรมเป็นภาคภาษาอังกฤษณสถานที่นี้ซึ่งเชื่อว่า จะ รับรุ่นหนึ่งได้ในปีต่อไป แต่ในขณะนี้มีผู้สนใจมีพระเถระซึ่งให้ความสนใจ ได้ปรนนา รับเป็นเจ้าภาพแล้วก็รับที่จะส่งสามเณรในสังกัดของตัวเองนั้นเข้ามาศึกษาก็หลายรูปด้วยกันซึ่งจะเดินทางมาจากต่างจังหวัดในปีนี้ก็จะเป็นการเป็นรุ่นทดสอบเป็นรุ่นแรกนะก็คงจะคิดว่าคงจะ ในช่วง เข้าก่อนเข้าพรรษานี้ก็จะมีการเปิดรับ สามเณรเข้ามาศึกษาณสถานที่แห่งนี้สถานที่แห่งนี้ ก็จะเป็นสถานที่ ซึ่งสนองเจตนารมณ์ของคณะสงฆ์ในการเผยแผ่พุทธศาสนาแล้วก็จะเป็นการสนองดำริของหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จในการที่จะ เผยแผ่พุทธศาสนาโดยเป็นสถาบัน เพื่อการผลิตบุคลากรด้านการเผยแผ่พุทธศาสนาซึ่งโยมพัสกุลได้ภาวนาว่าอยากจะ หาสถานที่หรือว่าขยายสถานที่แห่งนี้ ให้ได้จำนวนถึง79ไร่ ตามจำนวนอายุของหลวงพ่อสมเด็จคุณสมเด็จซึ่งท่านได้มรณภาพอายุ80ปี เศษๆนะเพราะว่าท่านเกิด2 กุมภาพันธ์แล้วก็มามรณภาพ28มิถุนายน ก็ใช้เวลา ตอนนี้ก็80ปีหลายเดือนนะซึ่งเป็นอายุ ของพ่อสมเด็จโยมก็ปรารถนาที่จะ ให้สถานที่นี้นั้นมีจำนวนสถานที่ดินนั้นเท่ากับอายุเจ้าพระคุณพ่อสมเด็จนะเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาญาติโยมแล้วก็สถานที่แห่งนี้ นะจะเป็นสถานที่ซึ่ง เป็นประโยชน์ต่อสังคมเป็นประโยชน์ต่อพระศาสนาแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติแล้วก็เป็นประโยชน์ในการที่จะ ผลิตบุคลากรสืบไปก็ขออนุโมทนา
ก็รักเคารพพ่อสมเด็จ ที่ท่านทุ่มเทกับพระพุทธศาสนา โดยมาตลอดนะคะเผยแผ่พระธรรม อันนี้คือความประทับใจนะคะโยมทำบุญตั้งแต่สมัยพ่อสมเด็จวัชนะ แล้วก็ทำบุญมาตลอดแล้วก็มีความประสงค์ว่าอยากจะสร้างวัด ในเบื้องต้นค่ะ แล้วก็จุดประกายมีการซื้อที่ดิน พอซื้อที่ดินตรงนี้ก็ถวายท่านมหาบรรจบมา จนวันหนึ่งเจอ เจ้าพระคุณพระเทพสุวรรณ แล้วก็ทราบความประสงค์ที่มหาวิทยาลัยต้องการที่ดิน ก็เลยอยากให้ท่านมาใช้ที่ดินผืนนี้ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะคะ ไม่มีคำตอบนอกจากความภูมิใจค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้ มาร่วมทำบุญกับพ่อสมเด็จ แล้วก็ โยมคิดว่าพ่อสมเด็จเปิดให้พวกเราได้ทำบุญร่วมกัน